สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาตามสัญญาเนาะ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเราอัดเป็นคลิป ทำลงใน โทรศัพท์ iPhone น่ะ แล้วก็ทำเป็นคลิป เหมือนจะเป็น Presentation แต่ว่ามันอัปโหลดไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าไฟล์มันใหญ่เกินไป เราก็เลยขอมาแก้ตัวนะคะ ที่จริงว่า จะเล่า เมื่อเช้าเนาะ แล้วก็จะลงคลิปให้ อันนี้ก็ มีเรื่องมากมาย เอาเป็นว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะ ใครพร้อมที่จะมาฟัง เรื่องผีนะคะ ผีอยู่ที่ไหน ผีก็อยู่รอบๆตัวเรานะคะ อันนี้นะคะ เราขอบอกว่า เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวของเราเองนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ ของคนรอบๆข้างของเรานะคะ ที่ ได้ประสบพบเจอมา จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่ เราได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับน้าชายคนเล็กของเรา ที่เสียชีวิตไปนะคะ นอกจากน้าชายคนเล็กของเราแล้วนะคะ เราก็ยังมีน้าชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งถัดขึ้นมานะคะ จากน้าชายคนเล็ก น้าชายคนนี้จะเป็นคนที่อารมณ์มุทะลุ นะคะ แล้วก็ เรียกง่ายๆว่าสมัยนั้นก็คือนักเลงเลยก็ว่าได้นะคะ จึงทำให้มีปัญหาที่บ้านนะคะ น้าคนนี้ก็เลยไปปลูกเพิงนะคะ อาศัย อยู่ใกล้ๆกับบ้านเรานี่แหละ ห่างกันไม่มากนะคะ ซึ่งเพิงเนี้ยก็จะอยู่ในพื้นที่ของวัด ซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ย เมื่อก่อนสมัยเราเป็นเด็กเนี่ย มันจะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ซึ่งตอนนั้นถ้าเราจำไม่ผิดช่วงนั้นเราจะอยู่ประมาณม.3 นะคะม.3 พื้นที่ตรงนั้นนะก็ถูก ทำใหม่นะคะ กลายเป็นอู่แท็กซี่นะคะ ซึ่งเพิงของที่น้าเราอยู่เนี่ยก็จะอยู่ตรงอู่แท็กซี่นี่แหละ แล้วทีนี้ น้าสะใภ้ของเราเนี่ย ก็จะ ขาย ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆเพิง ซึ่งตรงนั้นจะเป็นหัวมุม ระหว่างวัดที่จะเข้าไปสู่ชุมชน แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนนะคะ เหตุการณ์วันนั้นนะคะ ก็คือว่า เราเนี่ย จำได้ว่าเป็นวันที่เราเรียนยุวกาชาด เรากลับถึงบ้านเนี่ย ด้วยอารมณ์ที่เรียกว่า ไม่ใช่อารมณ์ขุ่นมัว แต่มันเป็นอารมณ์เศร้า ยังบอกไม่ถูก มันหดหู่ในหัวใจ มัน ทั้งๆที่มันไม่ได้มีเรื่องอะไร พอเรากลับถึงบ้านเนี่ย เราจำได้ว่าพอเราวางกระเป๋าอะไรเสร็จเนี่ย น้ำตามันก็ไหล เราก็นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น ร้องเป็นวรรคเป็นเวรเลย จนมารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือ ป้าสะใภ้เนี่ยมาเรียก แล้วก็บอกเราว่าได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงดังมาก มีอะไรระเบิดหรือเปล่า หรือว่าใครเขายิงกัน เราก็บอกว่าเราไม่ได้ยิน อาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังร้องไห้อยู่ แล้วก็เลยโฟกัสอยู่กับไอ้อารมณ์เศร้าของเรา ป้าเราก็เลยบอกว่า ให้เราเนี่ยออกไปดูได้ไหม พอดีป้าเนี่ยทำกับข้าวค้างไว้อยู่ เราก็เลยเดินออกไปนะคะ ก็เดินออกไปตามไปเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนมีคนเนี่ยโบกเวกโวยวายอะไรกัน ตรงใกล้ๆกับที่น้าสะใภ้ของเราเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ เราก็เดินเลี้ยวหัวมุมนั้นไปนะคะ ก็ปรากฏว่าที่คนกำลังโวยวายก็คือน้าชายของเรานะคะ ถูกยิง และตอนนี้ก็กำลังถูกนำตัวขึ้นรถแท็กซี่ ก็เป็นรถของคนในอู่นี่แหละนะคะ กำลังพาไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งตอนนั้นก็เราก็ไม่เข้าใจนะ สมัยนั้นเขาคือยังไม่รู้จักว่ารถแอมบูเลนซ์ต้องเรียกหน่วยกู้ภัยต้องกดเบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ มันไม่เหมือนสมัยนี้เนาะ ซึ่งสมัยนั้นน่ะ ยังมีตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญอยู่เลยนะคะ สิ่งที่เราเห็นและเราจำได้ก็คือ เราเห็นแต่ฝ่าเท้าของน้าเรา มันเป็นภาพที่ติดตามาก เห็นแต่ฝ่าเท้าเราไม่เห็นตัวนะ คือเขาเอาตัวน้าเราขึ้นไปบนรถแท็กซี่แหละ น่าจะเป็นลักษณะของการนอน เพราะเราเห็นแต่ฝ่าเท้า แล้วน้าสะใภ้เราก็หันมาบอกว่าน้าของเราเนี่ยโดนยิง ให้เราเข้าไปบอกตากับยายนะคะ เราก็อารมณ์ยังไง ตกใจไหม เหมือนมันลอยๆ มันบอกไม่ถูกเนาะ เราก็เลยเข้าไปบอกป้าเราว่าเนี่ย น้าของเราเนี่ยโดนยิงนะคะ ป้าก็เลยโทรเข้าไปที่บ้าน ทุกคนก็ออกมา แล้วก็มีการโทรศัพท์ไปหาแม่เราที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ได้รับรู้ว่าแม่เรา ก็จะตามไปดูน้าของเราที่โรงพยาบาล ซึ่งในตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ เราคิดแค่ว่าโอเคโดนยิง เดี๋ยว ก็ น่าจะรักษาได้ แล้วก็น่าจะได้กลับบ้าน เราไม่รู้ว่ามันเป็นการคิดที่หลอกตัวเองหรือเปล่า แต่เราไม่มีคำว่าเขาจะตาย อยู่ในหัวสมองของเรา จนกระทั่ง 2 ทุ่มกว่า สมัยนั้นตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะ มันก็เงียบอยู่แล้ว และยิ่งพอมันเกิดเหตุน้าเราโดนยิงเนี่ย แถวบ้านเรามันก็เงียบมาก ลูกสาวของน้าก็คือน้องของเราเนี่ย ก็เข้ามาอยู่กับเราด้วย ทีนี้ บ้านทางบ้านยายกับตาเนี่ย ก็เลยบอกว่าให้น้องคนเนี้ย ให้เราพาน้องคนเนี้ย เข้าไปนอนบ้านตากับยาย ซึ่งเราก็เข้าไปด้วยเพราะแม่เราบอกว่าอาจจะกลับดึก และแม่ก็อาจจะไม่กลับมานอนที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นที่แม่บอกว่า อาจจะไม่กลับมานอนที่บ้าน คือแม่ทราบแล้วว่าน้าเราเสียชีวิต อย่างที่เราเคยบอกว่า แม่เรากลัวผีมาก ดังนั้นพอรู้ว่าน้าตายนะคะแม่ก็ไม่กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวไปนอนบ้านเพื่อน คือแบบไม่กลับมา เราก็เลยต้อง กลับเข้าไปนอนบ้านยาย นะคะ วันนั้น และเหตุการณ์คืนนั้นนั่นเองนะคะ ก็มีคน ได้เจอกับน้าเรา ซึ่งคนที่เจอเนี่ยก็เป็นคนที่ขับรถในอู่แท็กซี่นั่นเอง ซึ่งระหว่างที่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ คนขับรถคนนี้เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย มันเป็นช่วงเวลาประมาณ 4-5 ทุ่มที่เขาเล่าให้ฟังนะ เขากำลังขับรถลงมาจากสะพานอรุณอมรินทร์ ก็จะผ่านหน้าโรงพยาบาลศิริราชตรงตึกผู้ป่วยนอก เขาก็เหลือบไปเห็นว่าน้าของเราอ่ะ คนที่โดนยิงอ่ะ ยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์ เขาก็จำน้าเราได้ เขาก็เลยจอด รถถามว่า ประมาณว่าจะไปไหนจะกลับบ้านหรือเปล่า ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเนี่ยจะเอารถไปส่งที่อู่พอดี น้าเราก็เปิดประตูหลัง แล้วก็ขึ้นมานั่ง คนขับเขาก็เลยถามน้าเลยว่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าน้าเราไม่ตอบ เขาก็เลยไม่กล้าซักต่อ เพราะว่า อย่างที่รู้กันคือน้าเราออกจะนักเลงนิดนึง แล้วก็หน้าตาก็น่ากลัว น่าดุดุนะ ถ้าคนไม่รู้จักอะ แต่เขาจะใจดีกับลูกหลานนะ เขาจะอารมณ์ดีกับลูกหลาน คนขับรถเขาบอกว่าเขาขับเข้ามาในวัด ก่อนที่จะถึงทางเข้าอู่ นะเราก็ ประมาณว่าจะลงตรงนี้เลยไหม ก็คือคนขับเขาบอกเนี่ยเขาก็จะชะลอรถ นะเราก็เปิดประตูรถเนี่ยลงไป คนขับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ขับเข้าไปจอดที่อู่ ก็แบบที่อู่ก็มันก็เงียบอะ คนก็นั่งแบบเกาะกลุ่มกันอะ แล้วก็แบบคุยเรื่องเกี่ยวกับน้าของเรา เขาก็บอกว่าเนี่ย ซึ่งคนในอู่เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าน้าเราตายแล้วนะ เขาก็คุยกันว่าเออเนี่ย จะตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่โดนยิงคือแบบว่าโดนท้ายทอยเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คนที่ขับรถอะเขาก็ลงมาเขาก็ถามว่าคุยเรื่องอะไรกัน เขาก็บอกว่าคุยเรื่องที่น้าของเราอะโดนยิง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง คนขับรถเขาก็บอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้นี้ไง นั่งรถกลับมาด้วยกันเนี่ย เจอหน้าโรงพยาบาลก็เลยเรียกขึ้นรถกลับมาด้วย ทีนี้ทุกคนก็เงียบ เงียบในที่นี้ก็คือ มันก็คือเอ๊ะ เอ๊ะ คือน้าของเราโดนยิงท้ายทอย แต่ว่ามายืนเรียกรถแท็กซี่ เพื่อกลับมาที่บ้าน มันจะเป็นไปได้อย่างไร เขาก็เลยบอกว่าบอกคนขับว่าเนี่ย มันจะเป็นไปได้หรอ เขาโดนยิงนะ โดนยิงที่ไหนไม่เห็นเป็นอะไรเลย นี่ก็ขึ้นรถแหมเพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เขาโดนยิงท้ายทอยเลยนะนะ ทีนี้คนขับรถก็เงียบ แล้วคนทั้งอู่ก็คือเงียบ คือเหมือนว่าเป็นอันรู้กันว่า เอาแล้ว เจอแล้ว โดนเขาแล้ว ก็จะเป็นแบบเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้เราก็จำได้ว่า วันที่เขาไปรับศพของน้าเรากลับมาบ้านเนี่ย ก็คือไว้ที่วัดเลย เราจำได้ว่า เออ ทำไมคนเราพอตายแล้วเนี่ย ทำไมตัวมันดูแบบ มันบวม มันอืด มันขึ้นอืดเหรอ วันเดียวเองอะ เราก็งงมากเลยนะ คือมันเต่งไปหมดเลยอะ แต่ที่เราจำได้ติดตาเลยก็คือว่า ตอนที่น้องชายของเราอะ ลูกของน้าคนเล็กอะ ลูกของน้าคนนี้เขามีลูกคนเล็กคนหนึ่งเป็นผู้ชายเนาะ เข้าไปรดน้ำศพที่มืออะ เราเห็นเลยว่าน้ำตาของเขาอะไหลออกมา มีน้ำตาไหลออกมา ซึ่งแบบทุกคนก็แบบ สักคงเขาคงจะเป็นห่วงลูกเป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทุกคนเห็นบนศาลาตอนรดน้ำ แต่คนที่แบบอาการหนักสุดเลยก็คือ ลุงของเรา ลุงของเรานี่คือแบบว่า จะปิดศาลาอยู่แล้วอะ เขาก็ไม่ยอมกลับ เขาบอกเขาจะอยู่เฝ้าศพ แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยทุกคืนจนคืนที่3เนี่ย เขาอยู่ จนกระทั่งแบบทุกคนบอกให้เขากลับเถอะ คือเขาไปยืนข้างโลงแล้วเขาก็เคาะ แบบว่าเหมือนเขาโมโหเลยอะว่า ใครทำมึง ใครยิงมึง มึงออกมาบอกกู มึงต้องบอกกู มึงออกมา วันนี้คืนที่3แล้วเนี่ย มึงต้องรู้ตัวแล้วมึงตาย มึงออกมาบอกกูเลย มึงมาบอกกูเดี๋ยว กูจะไป หาทางจัดการมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่แปลกมากนะ พอน้าเราตายแล้วคนขับรถแท็กซี่คนนั้นเจอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเนี่ย ได้สัมผัสถึง วิญญาณ หรือเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับน้าเราอีกเลย ซึ่ง ตอนนั้นเราก็ยังเด็กเนาะ แต่เขาได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกันเหมือนเป็นความเชื่อว่า เขาอาจจะถูกแบบเหมือนสะกดวิญญาณไว้ คือไม่ให้วิญญาณเนี่ยกลับมาบอกได้ ว่าใครเป็นคนทำ ซึ่ง น้าของเราเนี่ย อย่างที่เราเคยบอกว่า ต้นตระกูลของเราเนี่ยจะนับถือพระอยู่องค์หนึ่ง ซึ่งทุกคนเรียกว่าหลวงปู่ และทุกคนที่บ้านเนี่ย ลุงเราแม่เราและน้าเราทั้งสองคนเนี่ย ก็ไปสัก เรียกว่าไปสักแหละ กับหลวงปู่องค์เนี่ย ทุกคนแต่แม่เราจะสักเป็นน้ำมันเนาะ ท่านบอกว่าเป็นผู้หญิง ไม่ต้องสักเป็นแบบเหมือนผู้ชาย ซึ่ง ต่อมาเนี่ย ก็ได้จับคนร้ายได้ ซึ่งคนร้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ใครหรอก ก็เป็นคนที่ น้าเรารู้จัก บ้านเรารู้จัก แล้วก็เหมือนเคยเป็นเพื่อนกับน้าเรามา แต่อาจจะด้วยที่ว่า พูดไม่เข้าหูกัน หรือว่า อย่างที่เราบอกว่าน้าเราเป็นคนแบบ หน้าดุ แล้วก็เหมือนนักเลงอย่างเงี้ย อาจจะไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เลยแบบเหมือนมีการแบบสั่งเก็บ ซึ่งต่อมาเนี่ย คนที่ ยิงน้าเราเนี่ย ก็ ตาย ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีเขาก็เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเขาก็ตายนะ ซึ่งทางบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างหนึ่งคือตำรวจ จับเขาได้ศาลยกฟ้อง ว่าหลักฐานไม่เพียงพอ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะ ตอนนี้ทุกคนในบ้านก็คือเหมือน อโหสิให้เขาไม่อยาก ไปผูกเวรผูกกรรมอะไรกันอีก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่า ที่เกี่ยวกับน้าของเรา เท่ากับว่าตอนเนี้ย เราเนี่ย ได้เห็น คนตายเนี่ย เห็นชัดๆเนี่ย มาแล้ว2ครั้ง ครั้งแรกคือน้าคนเล็ก ครั้งที่2ก็คือ น้า คนที่ถัดขึ้นมา ซึ่งตอนที่เผาน้าของเราเนี่ย เขาก็คนโบราณเนาะเขาก็บอกว่า มันมีเป็นการตายที่แบบว่า ไต่ระดับขึ้นมาจากคนท้องสุดท้าย แล้วก็ขึ้นมาแล้วเขากลัวว่าจะมีคนต่อไปต่อไปเขาก็เลยแบบว่า ให้โยนหุ่น เข้าไปในเตาเผาอะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยให้หมดแค่คนนี้นะ ไม่ต้องมาเอาใครไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อ อันนี้สำหรับวันนี้ เรื่องที่จะเล่าก็ มีเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวหรือเปล่า ก็ ลองฟังกันดูแล้วเดี๋ยว สัปดาห์หน้า จะหาเรื่อง มาเล่าให้ฟังอีก นะคะคือจะพยายามคิดอยู่ว่า เคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ